โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครทันจิโร่7ดาวกันนั่นเองนะครับผมซึ่งทันจิโร่7ดาวนะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวละครที่มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมตัวละครทันจิโร่นะครับณตอนนี้ก็สามารถหาได้จากตู้นี้เลยนะครับผมก็เป็นตู้ที่ rerun กลับมานะครับผมนี่เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็มาสุ่มกันได้นะครับผมสำหรับทันจิโร่นะครับผมนี่เลยนะครับ stat ของทันจิโร่ก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวธาตุพืชนะครับผมมี blessing นะครับแล้วก็จะติดทางด้านของ sunburn ด้วยนะครับผมเป็นตัววางพื้นนะครับผม damage อยู่ที่ 22,000 นะครับวินาทีการโจมตีอยู่ที่ 7 วินะครับระยะ 40 boost attack อยู่ที่ 20% แล้วก็ boost ตังอีก 20%นะครับซึ่งตัวละครทันจิโร่ถามว่าทำไมผมถึงเอามารีวิวใหม่ก็เพราะว่ามันได้ทำการปรับมานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครเนี้ยนะครับตอนแรกมันวางได้ประมาณ 8 ตัวนะครับผมตอนนี้เขาลดลงมาเหลือแค่ 1 ตัวแล้วนะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมมาดู blessing ก่อนเลยดีกว่านะครับนี่เลย blessing ทันจิโร่ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการถือดาบไฟอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทันจิโร่กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับสำหรับค่าวางเริ่มต้นของทันจิโร่นะครับผมอยู่ที่ 1,000 นะครับนี่เลยนะเมื่อวางไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับทันจิโร่เมื่อวางไปนะครับผมก็จะตีเป็น Full AOE เลยนะครับผมเราจะติด sunburn ทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา ดู skill แอนิเมชันของทันจิโร่กันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวเนาะซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าทันจิโร่นะครับเมื่อก่อนมันวางได้มากกว่า 1 ตัวนะครับแต่ณตอนนี้นะครับมันวางได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับผมทันจิโร่จะโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับผม 75% นะของการติดสถานะนะครับผมส่วนเรื่องติดสถานะนะครับผม 100% ลบ 75% เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมได้บอกว่าไม่รู้ว่าโดน nerf หรือว่าอะไรนะครับผมเขาบอกว่ามิกาสะของเขาเนี่ยมันตีติดเลือดนะครับผมแค่ 25% นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองท้ายคลิปกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมเนาะก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของมิกาสะนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันทันจิโร่กันเลยดีกว่าครับ โอเค นี่เลยนะครับผมจะเป็นการ เหมือนเป็นการฟันดาบนะครับผมมีน้ำกับมีไฟด้วยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับผมซึ่งทันจิโร่นะครับผมได้ลองมาแล้วนะครับมันจะติด sunburn ด้วยกันทั้งหมด 8 ครั้งนะครับผมหรือว่า8ทิศนั่นเองนะ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มอัพทันจิโร่กันเลยดีกว่านะครับผมอัพขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่ 2,200 นะครับ damage เพิ่มเป็น 100,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 4,000 นะครับผมอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยขั้นนี้มันจะตอนแรกมันใช้เงินอัพประมาณ 5,000 นะครับผมตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 4,000 แล้วนะครับผมเนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น 200,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 6,000 นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยมันประมาณอยู่ที่ 7,000 กว่าๆนะครับผมไม่รู้ว่า 7,000 เท่าไหร่นะซึ่งตอนนี้ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 6,700 นะครับผมอัพไปนะครับผมก็จะเพิ่ม damage เป็น 400,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 10,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 670,000 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 100 นะ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle AOE นะครับผมนี่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกัน ครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระโดดเข้าไปฟันนะครับ ปล่อยเป็นไฟไปด้วยนะครับเอฟเฟกต์ไฟ นี่ครับผมเผาอย่างนี้เลยเนาะโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 16,000 นะครับซึ่งขั้นนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดมันจะใช้เงินอยู่ที่ 27,000 นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 16,000 เนาะก็อัพไปนะครับผมก็จะเพิ่ม damage เป็น1,200,000นะครับผมแล้วก็จะตีแอร์ด้วยนะครับ โอเค สำหรับแอนิเมชันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 320,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น9,700,000นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่5,100,000นะครับ damage เพิ่มเป็น25 ล้านนะครับผม ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่12 ล้านนะครับ damage เพิ่มเป็น86 ล้านนะครับผมโจมตีอยู่ที่12 วินะครับระยะเพิ่มมาเป็น130โอเคก็จะตีเป็นทรงโคนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอดูตังก่อนนะ ขั้นนี้นะครับผมซึ่งขั้นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน300,000อยู่แล้วหรือเปล่านะครับผม มาขั้นนี้นะครับไอ้ขั้นนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ600,000นะครับผม แล้วก็ขั้นนี้น่าจะประมาณ800,000นะครับแต่ตอนนี้มันใช้ตังอัพเพิ่มขึ้นนะครับผมในช่วงท้ายๆเนาะ โอเคนะครับผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็ทุกคนก็สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าผมจำค่าอัพทันจิโร่ตัวเก่าไม่ได้นะครับผมก็จะบอกแค่ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ที่รู้ๆคือค่าอัพมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผมในขั้นท้ายๆนะครับผมแต่ขั้นแรกๆเนี่ยตังค์มันจะลดลงนะครับโอเคนะครับทันจิโร่ก็อัพตันละนะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่า นี่ครับผม เป็นการฟันไปเป็นน้ำนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไฟนะครับผมเหมือนจะมีมังกรออกมาด้วยนะครับ นี่ครับผมฟันเป็นน้ำแล้วก็มีมังกรออกมานะครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับทันจิโร่นะครับผมมานะครับเดี๋ยวเรามา buff ทันจิโร่กันเลยดีกว่านะครับผมว่าทันจิโร่ damage อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคครับตอนนี้ damage เริ่มต้นของทันจิโร่อยู่ที่86 ล้านนะครับผมจะกด buff ไปเลยปุ๊บ damage ทันจิโร่นะครับอยู่ที่300 ล้านนะครับผมนี่เลยสำหรับทันจิโร่นะณตอนนี้ที่วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ติด burn นะครับผมติด burn sunburn เนี่ยจะติดด้วยกันทั้งหมด8ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู damage sunburn กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะแรงเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมจะรวมกับ buff ไปเลยแล้วกันนะซึ่ง buff นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่300 ล้าน302 ล้านนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเอาไปคูณก่อนแล้วกันนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะหาเปอร์เซ็นต์ของการติดเผามันเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับผมก็คือเอา damage ของมันไปเลยนะครับผม302 ล้านก็คือ302 ล้านนะครับผมเอาไปคูณกับ8นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราเอาไปลบกับ 75% นะครับ damage ของทันจิโร่นะครับผมก็อยู่ที่604 ล้านนะครับผม จะจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปึ๊บ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะลบไปเลย นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมก็คือตายเลยนะครับผม ซึ่งเลือดมอนที่ผมเสกมานะครับผมจะอยู่ที่650 ล้านนะครับนี่เลย ซึ่งไอ้ที่ผมหาได้604 ล้านเนี่ยคือมันไม่ใช่ damage ทั้งหมดนะครับผมก็คือเรามองเห็นแค่ เนี่ยนะครับคือเราจะมองเห็นแค่ damage มันหน่อยเดียวนะครับผมจริงๆคือมันจะเขียนว่า302 ล้านใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนต้องการ damage ทั้งหมดของทันจิโร่นะครับผมแนะนำว่าให้ไปดูในวิกินะครับผมเพราะว่ามันจะบอก damage ทั้งหมดของทันจิโร่เลยนะครับผมถ้าเราดูในเกมเราจะเห็นแค่ว่า302 ล้านนะครับ ซึ่ง damage มันจะ มากกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีการดูผมว่าทุกคนคงไม่งงนะโอเคนะครับสำหรับทันจิโร่ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่มิคาสะกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งมิคาสะเนี่ยนะครับตอนนี้ที่เขาบอกว่ามันลดมัน damage ของเลือดสถานะของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ 25% จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมมิคาสะนะครับผมมันติดเลือดอยู่ที่ 5 ครั้งใน 8 วิเนาะ damage อยู่ที่ 10,000 นะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาเลือดของมิคาสะเนี่ยว่ามัน damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาในวิกิเลยแล้วกันนะจะได้ดูว่า damage ทั้งหมดของมิคาสะมันเท่าไหร่แน่นะครับโอเคครับสำหรับมิคาสะนะครับผมเลเวล175นะครับ damage จริงๆของมิคาสะนะครับอยู่ที่ 1710 นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนก็แค่เอา1710 นะครับผมเอาไปคูณกับ5ครั้งนะครับผมมันติดเลือด5ครั้งใช่ไหมเอาไปคูณ5ครั้ง เอาไปคูณ5นะครับผมแล้วก็จะได้ damage อยู่ที่ 53,000นะครับผม53,000นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มิคาสะจะอยู่ที่ 53,000 จริงหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสกมอนมาก่อนนะ ผมจะเสกมอนเลือดประมาณ ให้มันเท่าๆกันแล้วกันเนาะ โอเคครับมอนเลือดอยู่ที่160,000นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเลือดมันจะหายไปประมาณ 53,000 หรือเปล่านะปึ๊บโอเคแล้วผมจะรีบลบเลย ซึ่งถ้าลดไปประมาณ 53,000นะครับ damage ของมอนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 100,000นะครับผมหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนี่ครับผมประมาณ 100,000 นี่เลยนะครับผมก็คือ damage มันเนี่ยหายไปทั้งหมดนะครับผม 53,000นะมันติดเลือดไปทั้งหมด 53,000นะครับซึ่งอันเนี้ย มิคาสะติดเลือด 100% นะครับผมไม่ได้โดนหักลบหักล้างอะไรทั้งนั้นนะครับ ติดสถานะเต็มๆของมันเลยนะ นี่ครับผมประมาณนี้ของมิคาสะนะครับ เห็นไหมว่าจะสังเกตได้ว่ามันจะติดเลือดเต็มๆของมันเลยนะครับผม มันไม่ได้ติดแค่25%นะครับผมมันติด 100% เลยนะครับ ก็คือมิคาสะเนี่ยปกติเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแปลกไปเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น มิคาสะนะครับไม่ว่าจะเป็นติดเลือดติดเผาติดพิษติดอะไรต่างๆที่เป็นสถานะนะครับผมถ้าวางได้มากกว่า1ตัวนะครับผมจะติดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่100%นะครับผมแต่ถ้าตัวที่ติดพิษติดสถานะอะไรต่างๆเช่นกันเนี่ยก็แต่ถ้าวางได้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะติดสถานะนะครับผมแค่ 25% นะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมอธิบายแล้วทุกคนจะเข้าใจที่ผมบอกหรือเปล่านะก็ถ้าทุกคนสงสัยยังไงก็สามารถพิมพ์บอกพิมพ์ถามกันได้นะครับผมแต่ผม ขอบอกเลยแล้วกันนะครับผมว่ามิคาสะเนี่ยมันไม่ได้โดนลด 25% นะครับผม damage ของเลือดมันเนี่ยมันติด 100% นะครับแน่นอน ก็คือ damage 100%เลยนะครับผมเท่าตัวเลยนะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าคนที่เขาคอมเมนต์ไว้เนี่ยเขาไป ดูยังไงนะครับผมว่าเลือดมันถึงติดแค่ 25% นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทำยังไงเนาะ ซึ่งถ้าที่ผมใช้มาเนี่ยลองดูมิคาสะมันจะติดเลือดอยู่ที่ 100% เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแบบมิคาสะแบบอัพตันแล้วกันนะครับผมว่า เลือดมันลด 25% หรือเปล่าแล้วกันนะครับนี่ผมแบบไม่ buff นะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอา damage ทั้งหมดของมิคาสะมาก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากรู้ damage ทั้งหมดนะครับผมของแต่ละตัวเนี่ยว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิกินะครับไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะทุกคนก็ลองไปเปิดแล้วลองหาดูแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการไปหาข้อมูลในวิกิมาแล้วนะครับ damage ทั้งหมดของมิคาสะนะครับเลเวล175นะครับผมแบบอัพตันไม่มี buff นะ damage อยู่ที่ 1,098,846 นะครับผมแล้วก็เอาไป คูณ 5 นะครับ damage จะอยู่ที่ 5,494,230 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันจะลดไปเหลือเท่าไหร่นะครับผมหรือว่า damage จะเท่าที่ผมพูดเลยนะโอเคครับสำหรับเลือดมอนนะครับผมมันปรับได้แค่นี้นะครับผมมัน ทำให้เลขมันตรงตัวไม่ได้นะครับผมเลือดจะอยู่ที่6,200,000นะครับ6,200,000นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิคาสะจะตีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่เราบอกไปตอนแรกนะครับผมมันตีอยู่ที่5,400,000เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ไปปุ๊บนะครับแล้วก็รีบขายมิคาสะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่เลย นี่นะ ติดเลือดรัวๆนะครับ ปุ๊บนี่เลยนะครับผมก็คือเป๊ะเท่าที่ผมบอกไปมาเลยเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือเลือดผมเสกมันได้แค่เสกได้แค่6ล้านนะครับผมมาเสก5ล้านแบบเป๊ะๆไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันจะเหลือเลือดอยู่ประมาณนี้ซึ่งมันทำ damage ไปทั้งหมด5,400,000นะครับผมพอดีเป๊ะๆเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมิคาสะคือมันติดเลือด 100% เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจนอสมิคาสะตัวต่างๆที่มันวางได้มากกว่า1ตัวครับคือมันจะทำ damage 100% นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครสงสัยตรงไหนก็สามารถถามได้นะครับผมนะโอเคครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ